เรื่องราวเริ่มต้นจากความคิดถึง บางคนตามหาแม่ บางคนรอพ่อกลับมา และบางคนแค่ต้องการคำว่าครอบครัวอีกครั้ง คุณกำลังฟังเรื่องเล่าจากปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพราก PODCAST ที่บันทึกเสียงของหัวใจ จากเรื่องจริงของคนที่ไม่หยุดหวัง นี่คือหนึ่งในร้อยเคสจากอีเต้ยอีจัน แม่ตาตามหาน้องคนสุดท้องกับความพลัดพราก ห้าสิบ กว่าปีครับ เพราะคำว่าตายจึงต้องยอมพลัดพรากเพื่อแลกกับหนึ่งชีวิตให้ยังคงมีลมหายใจบนโลกใบนี้ แม้มันจะยากเกินทำใจยอมรับว่า ชาตินี้สายเลือดพี่น้องอาจไม่มีวันได้พบหน้ากันอีกเลย เธอเล่าว่ามีพี่น้องจริงๆ แปด คน อยู่ที่เมืองกาญจนบุรี ตำบลท่าไม้ พ่อแม่ของเธอทำมาหากินอยู่ที่นั่น แต่อยู่ด้วยกันครบสิบคน พ่อคนที่เก้า แม่คนที่สิบ พอแม่ของเธอได้คลอดน้องเล็กคนสุดท้องออกมา หลังจากนั้นแม่ของเธอก็เสียสติ เหมือนกำลังทำกับข้าวให้ลูกกิน แต่เกิดไฟไหม้บ้าน แล้วพ่อของเธอก็หายไปตั้งแต่ไฟไหม้บ้าน น้านั้นก็ได้โทรหายายให้มารับหลานแปดคน หอบกันไป ส่วนแม่ของเธอนั้นก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เคสนี้แม่ตา ยุพดีโซ่เงิน วัย หกสิบ ปี ส่งเรื่องราวความพลัดพรากกับเดือนเพ็ญยะ น้องสาวคนสุดท้อง ห้าสิบ กว่าปีถึงอีเต้ยอีจันครับ เธอเล่าว่าเหตุเกิดเพราะความจน พี่น้องแปดคนกับคุณยายคนเดียว เลี้ยงปากท้องกันไม่ทั่วถึง จนน้องคนเล็กที่เพิ่งจะขวบกว่าๆป่วยเป็นโรคขาดสารอาหารขั้นรุนแรง สำหรับครอบครัวจนๆในสมัยนั้น อาจต้องมีเงินมหาศาลเพื่อใช้รักษาชีวิต แต่เมื่อเงินคือปัญหาใหญ่ หนทางรอดของเด็กน้อยจึงมองไม่เห็น พอมีคนเอ่ยปากขออุปการะน้อง จึงจำใจยกน้องให้คนที่มีกำลังดูแล ไปเป็นลูกบุญธรรม หมอนั้นก็ได้คุยกับยายของเธอว่า ถ้าเอาไปเลี้ยงเองก็ไม่รอด เขาจึงขอมาเลี้ยงเอง ยายนั้นได้แต่นิ่งเงียบไปพักหนึ่ง เพราะไม่อยากให้หลานแยกกัน จึงตัดสินใจยกให้หมอดูแลไป เพราะไม่อยากให้หลานตัวเองตาย พอกลับมาบ้านได้อาทิตย์ ยายก็เสียชีวิต เบาะแสจากแม่ตาและเจ๊แอดพี่สาวคนโต บอกเราว่า คนที่ขออุปการะเดือนเพ็ญยะน้องสาวของพวกเขา คือคุณหมอเอมออน เอมอุดม เป็นหมอที่โรงพยาบาลชลบุรี เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นหมอน่าจะอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้ หากน้องเล็กยังมีชีวิตอยู่ ณ ตอนนี้ก็คงอายุประมาณ ห้าสิบสี่ ปี เพราะเธอเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นอกจากนี้คุณหมอเอมออนยังมีคลินิกที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชลบุรีอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ภารกิจนี้ดูแววว่าจะมีความหวัง แม้จะเป็นการย้อนอดีตกว่า ห้าสิบ ปี คือเคยมีคนรู้จักของแม่ตาและแม่แอด ซึ่งเคยไปทำธุระที่โรงพยาบาลชลบุรี กลับมาบอกพวกเขาว่า เห็นลูกบุญธรรมของหมอเอมออนวิ่งเล่นอยู่แถวแถวโรงพยาบาลด้วย ซึ่งหากข้อมูลไม่ผิดพลาด เด็กหญิงคนนั้นก็คงจะเป็นเดือนเพ็ญยะนะครับ ภารกิจย้อนอดีต ห้าสิบ กว่าปี ภาพปลายทางยังมองไม่ชัดครับว่าจะเป็นอย่างไร แต่เบาะแสที่ได้บอกจุดเริ่มต้นให้เราค่อนข้างชัด หมอเอมออน เอมอุดม ผู้ขออุปการะเดือนเพ็ญยะไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม หากข้อมูลนี้ถูกต้องก็คงหาคำตอบไม่ยาก เมื่อตามหาหมอเอมออน เอมอุดมเจอนะครับ ภารกิจการตามหาน้องสาวคนสุดท้องให้แม่ตา เดือนเพ็ญยะ กับการย้อนอดีต ห้าสิบ กว่าปี เราเริ่มต้นที่โรงพยาบาลชลบุรี ตามเบาะแสที่ได้มา เพื่อสอบถามถึงคุณหมอที่ชื่อเอมออน เอมอุดม ทีมงานดิ่งตรงไปหาฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล เล่าวัตถุประสงค์การมาของเราให้ฟัง แล้วจึงยิงคำถาม เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค่อนข้างนานในการโทรข้ามแผนก สอบถามฝ่ายต่างๆ สุดท้ายเราก็ได้ข้อสรุปของโจทย์แรก คือที่นี่เคยมีคุณหมอชื่อเอมออน เอมอุดมจริง เป็นคนเดียวกับที่เราตั้งใจมาตามหาที่นี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วล่ะ ส่วนเรื่องลูกบุญธรรม เจ้าหน้าที่ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้เลย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชลบุรี ชี้เป้าหมายให้เราไปสอบถามเรื่องลูกบุญธรรมของคุณหมอเอมออน จากลูกชายคนเดียวของเธอ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ย่านพหลโยธินกรุงเทพ แต่เต้ยว่าไหนๆเรามาถึงจังหวัดชลบุรีแล้ว อีกหนึ่งข้อมูลที่เรามีก็คือ คุณหมอเอมออนเคยมีคลินิกตั้งอยู่แถวนี้ด้วย เราสอบถามข้อมูลแล้วจึงออกเดินทางตามหาคลินิกที่ว่า บางทีเบาะแสนี้อาจพาเราไปเจอกับปลายทางที่หวังไว้
จากการสอบถาม ย่านที่ได้ข้อมูลมาว่า เป็นที่ตั้งของคลินิกหมอเอมออน ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ แต่ทีมงานไม่ท้อ ยังเดินตามหาอย่างมีความหวัง จนในที่สุดเราไปเจอแม่ค้าร้านตามสั่งครับ ที่ให้คำตอบเราได้ว่า คลินิกหมอเอมออนนั้นเคยตั้งอยู่ที่ร้านฝั่งตรงข้าม ทันทีที่รู้อดีตที่ตั้งคลินิกหมอเอมออน เราไม่รอช้าที่จะเข้าไปสอบถามกับเจ้าของร้านคนปัจจุบัน เมื่อเดินเข้าไปในร้าน เราเจอกับลูกจ้างครับ เธอบอกกับเราว่าเป็นลูกจ้างของเจ้าของตึกอีกที รู้เพียงแค่ว่า อดีตที่นี่เคยเป็นคลินิกของคุณหมอเอมออน ส่วนข้อมูลอื่นไม่รู้เลย เธอจึงชี้แนะให้ไปถามคนเก่าแก่ครับ เมื่อเธอคนนี้เอ่ยว่า ข้อมูลที่เกี่ยวกับหมอเอมออน ต้องไปถามคนเก่าแก่ เราจึงถูกชี้เป้าต่อให้ไปสอบถามจากคุณลุงหน่อย อดีตเพื่อนบ้านเก่าแก่ของหมอเอมออน บางทีลุงอาจตอบข้อสงสัยของทีมงานได้ ทันทีที่เราเจอลุงหน่อย จึงเล่าการมาของทีมงานให้ลุงฟัง เท่านั้นแหละครับ เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณหมอเอมออนเยอะพอสมควร หลังจากใช้เวลาสักพักใหญ่คุยกับลุงหน่อย จึงได้ข้อมูลของคนที่เราตามหา เดือนเพ็ญยะ แต่มากที่สุดคือ บอกได้แค่ว่า เดือนแยกย้ายไปมีครอบครัวที่จังหวัดระยอง แต่ระบุพิกัดที่ชัดเจนไม่ได้ ลุงหน่อยจึงชี้เป้าให้เราไปสอบถามต่อกับคนที่ชื่อจิต ซึ่งเป็นเครือญาติทางสามีของหมอเอมออน บ้านของเธออยู่ในบ้านสวนเศรษฐกิจหนึ่ง ทีมงานจึงไม่รอช้า มุ่งหน้าซอยบ้านสวนเศรษฐกิจหนึ่ง เพื่อตามหาบ้านของแม่จิตทันที ใช้เวลาสักพัก ทีมงานก็ตามหาบ้านของแม่จิตจนเจอด้วยความบังเอิญครับ พี่สาวคนนี้เดินออกมาต้อนรับเราที่หน้าบ้านด้วยความสงสัย ก่อนเราจะเล่าที่มาที่ไปให้เธอฟัง เธอจึงร้องอ๋อ แล้วบอกว่าจริงๆ แล้วแม่ของเธอชื่อจิน ลุงหน่อยแกอาจจะจำผิด ส่วนตัวเธอแล้วไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลลูกบุญธรรมของคุณหมอเอมออนเลย หากอยากสอบถามข้อมูลให้ไปคุยกับคุณแม่ของเธออีกที จากนั้นเธอก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อตามคุณแม่จินมาคุยกับทีมงาน เมื่อแม่จินบอกคำตอบที่ทำให้เรานั้นแทบหมดหวังในทันทีว่า เธอนั้นไม่รู้จักคนชื่อเดือน ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้ทีมงานทางตันทันที ความหวังที่เราตั้งมาตั้งแต่แรกหายไปกับฝุ่นเลยครับ เพราะเธอให้คำตอบกับเราด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นใจว่าไทม์ไลน์ชีวิตของเธอตั้งแต่เกิดมาทั้งๆที่ปลูกบ้านอยู่ข้างๆของหมอเอมออน เธอกลับไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อเดือน ลูกบุญธรรม หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการอุปการะเด็กของหมอเอมออนเลยสักนิด เราได้คุยกับแม่จินได้ข้อมูลมาเพิ่มว่า คนที่อยู่ระยองนั้นไม่ใช่เดือน แต่เป็นจันนา ที่เป็นลูกของตาบรรจง ซึ่งเป็นพี่ชายตา และแม่จินก็ไม่เคยรู้ข่าวที่หมอเอมออน รับเด็กมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมอีกด้วย หากข้อมูลไม่ผิดพลาด ก็อาจเกิดรอยแหว่งณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของไทม์ไลน์เรื่องนี้ หรือหากข้อมูลนี้ผิดพลาด ก็คงยากที่จะหาคำตอบว่า แล้วมันพลาดจากจุดไหน
เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว ยังเหลืออีกสองตัวเลือกที่เรายังพอหาคำตอบให้สุดทางได้ครับ คือบุคคลที่เอ่ยถึง พี่อ้น ลูกชายคนเดียวของหมอเอมออน และจันนา ลูกสาวของพี่ชายสามีหมอเอมออน หากทั้งสองคนยังให้คำตอบเราไม่ได้อีก ก็คงจนปัญญา เพราะสุดหนทางเบาะแสจริงๆ เรามุ่งหน้าไปสอบถามพี่อ้นและพี่จันนาตามข้อมูลที่ได้มาที่พหลโยธิน แต่ด้วยเหตุผลเป็นความเป็นส่วนตัวจึงไม่สามารถเผยแพร่ภาพได้ครับ แต่ทั้งคู่ให้คำตอบเราชัดเจน และมันก็เป็นไปอย่างที่เราหวั่นใจไว้จริงๆ บทสรุปคือในช่วงชีวิตของเขาไม่มีใครรู้จักผู้หญิงที่ชื่อเดือนเพ็ญยะเลย คำถามคือ หากคุณหมอเอมออนรับอุปการะเดือนจริงๆ ทำไมถึงใครไม่มีใครได้ข่าวเลย แล้วเดือนไปอยู่ไหน เว้นแต่ว่ากระดุมเม็ดแรกมันอาจจะติดผิดมาตั้งแต่ต้น การเอ่ยนามคุณหมอเอมออนเอมอุดมขึ้นมานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการคาดเดา การทึกทักชื่อขึ้นมาเอง เพราะไม่สามารถจดจำชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้ที่เคยรับไว้เป็นลูกบุญธรรมได้อย่างแน่ชัด สรุปคือ เรื่องนี้ถึงบทอวสานแล้วนะครับ ส่วนภาพของพี่จันทนาที่หลายคนรอคอย เราไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้ ด้วยเหตุผลเรื่องความเป็นส่วนตัว ซึ่งเราได้เข้าไปพูดคุยและเจรจากันเรียบร้อยแล้ว และที่สุดของที่สุดคือ จากการลงพื้นที่ติดต่อ พูดคุย กับเครือญาติที่ยังหลงเหลืออยู่ จนตอนนี้เราเจอครบทุกคนแล้ว แต่ไม่มีแม้แต่เพียงคนเดียวที่รู้จักชื่อเดือนเพ็ญยะ ไม่มีเลยจริงๆครับ เป็นกำลังใจให้แม่ตาด้วยนะครับ เชื่อว่าสักวันมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แค่ต้องรอเวลาให้มันทำงาน อยู่ที่อนาคตอย่างเดียวแล้วครับ สู้ๆนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้